ครับ อันนี้พามาชมวังนารายณ์นะครับ เป็นวังนารายณ์เพาะเมล็ด นะ ดูลักษณะชั้นกิ่งนะครับ ต้นใหญ่ๆอ้วนๆเลยนะครับ เต็มฝ่ามือเทียบฝ่ามือนะฮะ ใหญ่ ใหญ่กว่า กระป๋องเบียร์นะครับ อันนี้ก็สไตล์รากธรรมชาตินะ ก็ไปจัดจัดรากธรรมชาติแบบสวยๆได้เลยนะครับทำให้มันรอบๆนะครับ แล้วแต่ท่านชอบนะ ถ้าไม่ชอบก็ไปตัดทำรากตะขาบใหม่ก็ได้ ส่วนตัวผมเท่านี้ผมก็ทำนะครับ รากตะขาบ คือมันจะได้ balance พอดี รากจะได้ไม่ใหญ่ ไปกว่ากิ่งนะครับ ชั้นกิ่งเขาแน่นๆนะ ไม้ทรงนี้แน่น สังเกตนะครับ กิ่งเป็นกล้ามใหญ่แล้วก็พุ่มแน่น ใบเล็กถี่เรียวนะครับ ก็ มารอชมดอกเขาอีกครั้งหนึ่งว่าดอกเขาจะออกมาเป็นแบบใด อย่างไซส์เนี้ยก็แบ่งไปที่ เมื่อคืนนี้นะครับ คืนก่อนก็ดี จะแบ่งที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมส่งครับ แต่บางต้นก็อาจจะเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็คละกันไปนะฮะสำหรับ วังนารายณ์นะครับ